ทุกท่านครับ อยู่กับ KmrzgamerTH อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod สัตว์นะกันนั่นเองครับ อยู่ modpack ที่ผมรวมกันครับ สัตว์ก็จะมีประมาณห้าสิบชนิดด้วยกันครับ อ่าก็เริ่มดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมไม่มีลิงก์ที่จะแตกไฟล์อะไรแบบนั้นครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจจะอันนั้นก็ไปดูที่ Beekygamer กันเลยนะครับ ไปเลยเล่นเลย อืม ก่อนหนึ่งคนก็ต้องสร้าง world ก่อน ผมจะเอา world infinity แล้วกันครับ อืม ก็ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งหญ้ากันนะอ้าวอ้าวอ้าวแหลกเลยแหลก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 อ้าวอยู่ดีๆอ้าวเดินเดินเองเฮียแห่งแบกอะอ่ามาแล้วครับ ก็มารีวิวกันนะครับ ว่ามัดนี้มีสัตว์อะไรบ้างดูกันเลยอันดับสัตว์ตัวแรกอือหือมาเป็นพระโขยงเลยอันนี้ก่อนตั้งแต่อันนี้เอเลเฟนก็เริ่มดูกันเลยครับ จากตัวแรกก็จะเป็นช้างครับ ช้างตัวดูน่าจะสมจริงมากๆนะครับ ตัวที่สองลาม้า สามก็คือแพะครับ สี่คือ นกกระจอกเทศ หัวหายไปไหนไม่รู้นกกระจอกเทศหัวหายครับ นั่นไง อ๋อ หัวโผล่แล้ว เสร็จปุ๊บ small fish ก็คือปลาตัวเล็กครับ ดูกันเลยครับ ก็น่ารักนะครับ อือก็น่ารักอยู่ อืม อันที่สี่ครับโอ๊ย เลยตั้งนานแล้ว ลิซ่าครับ ลิซ่าก็คือกิ้งก่าครับ มันกิ้งก่าเปลี่ยนสีครับ พลายอยู่ในทะเลทรายอ่าเปลี่ยนสีแล้วครับ ดูนะครับ มันก็ดีกว่าครับ คาเมเลียนนะครับ ทางตัวสามารถเปลี่ยนสีได้ งั้นเราลองเอาไปติดไว้อยู่ตรง สักประมาณน่าจะตรงนี้ดูสิว่ามันจะเป็นสีอะไร ก็เปลี่ยนกันเลยครับ เป็นสีน้ำตาลครับ อันนี้คือคอมเมลอนเอ็กก็เหมือนกันครับ อืม คาเมลอนเสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็น ไม่ใช่ดาบ ก็เริ่มกันเลยครับ ก็อันนี้ ก็อันนี้ อันนี้ บอกว่าไม่ต้องเล่น อันนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นอันนี้แล้วกันนี้ อ่า ก็ดูนะครับ Red Dead Bird นกแก้วไหมนะครับ น่าจะนกแก้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรครับ มาดูดิ อ่า อันนี้ก็นกแก้วจริงนะครับ เดี๋ยวอ่าเห็นไหมนกแก้วแล้ว โอ โอคือตัวอะไร นกคูก นกคูก นกอันนั้นแหละ ซีเกอร์ก็คือนก อ่า ก็ต้องเจออ้อกวางครับ กวาง กวางกระโดดเลย <laughs> กวางวิ่งหนีครับ เอวไปว่าอะไรวะ ปลาไหลโมเล่ สงสัยต้องออกเกมแล้วแหละ นี่ไง ปลาไหลโมเล่อ่า จากปลาไหลโมเล่ก็จะเป็นอะไรอีกนะครับก็เป็นในนี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อัน แล้วก็อันนี้ อ่าก็ดูนะครับนี่เป็น jellyfish ก็คือ เอตัว แมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนทำให้มันจะสามารถทำให้เราเป็น สลบได้นะครับเดี๋ยวลองเข้าใกล้มันดู กับอาการเวียนหัวครับ เวียนหัว มองไม่เห็นอะไรเลยครับมองไม่เห็นอะไรแล้วครับ พอไปโดน jellyfish นะครับ ติดยาหัวหัวพงเงก หายแล้ว ก็เป็น turtle ก็คือ เต่าเต่าพายุ มัน มันจะนะครับ อ่า turtle เสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็น โมลี่คืออะไรครับ โมลี่คืออะไรครับ ตุนปักเป็ดครับไม่ใช่ตุนดิ ตุนตัวตุนอย่างเดียวครับ มันก็จะขุดขุดขุดอยู่นั่นแหละ นั่นคือตัว วิซอน กระทิง กระทิงเสร็จปุ๊บ คาเมลก็คือ อูฐครับ บางอันมันก็จะเป็นสองบางอันก็จะเป็นหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็หนึ่งนะครับ โดฟินก็ก็ อยู่ในอันนั้นครับ โดฟินใครรู้จักมั่งก็คือ โลมานั่นเองครับ ว่ายโคตรช้าเลย ไวท์ชาร์กก็คือ ฉลามขาวครับ ก็มันจะเป็นดุเหมือนกันนะครับมันจะดุมากเลยครับ
แล้วนะ เราไปตั้งนอนบ้านฮอมดี้
นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเออ ฉลามขาวนะครับ ฉลามขาว ฉลามขาว ฉลามขาวก็ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อัน นี้ป่ะ ก็อันนี้ ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เริ่มจาก หัวค้อนนะครับ ปลาฉลามหัวค้อนครับ แล้วก็ ม้าน้ำครับ อ้าวม้าน้ำตายเฉยเลย
ตรงที่หลับ
เสร็จปุ๊บก็จะเป็น อีมอนก็คือ บางคนก็อาจจะรู้ครับ เป็นตัวขูบๆนะครับ และนี่ก็คือไลออนสเปน บางตัวก็จะ อ่า นี่ไงแผงคอ ตัวแบบแผงคอ มันมีลูกด้วยนะคะ อ่า แบบลูก ไทเกอร์ก็คือเสือครับ น่ากลัวจริง มันแหลกแล้วครับ อ้าว หลุด หลุดครับ ก็แค่นั้นนะครับ ที่อัดมาตั้งเมื่อกี้ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ